พระอริยบุคคลผู้ต้องใช้สังขารธรรมต่างกันสี่ประเภท ภิกขุทั้งหลาย บุคคลผู้เป็นทิฏเถวธรรมเมสสังขาระปรินิพพายีเป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุในกรณีนี้เป็นผู้มีปกติตามเห็นความไม่งามในกาย เป็นผู้มีสัญญาว่าปฏิกูลในอาหาร มีสัญญาว่ามิใช่สิ่งน่ายินดีในโลกทั้งปวง มีปกติตามเห็นว่าไม่เที่ยงในสังขารทั้งปวง และมีมรณะสัญญาอันตั้งไว้ดีแล้วในภายใน เธออาศัยธรรมเป็นกำลังแห่งพระเสขะทั้งห้าเหล่านี้อยู่ คือศรัทธาพละ หิริพละ โอตตัปปะพละ วิริยะพละ ปัญญาพละ อินทรีย์ทั้งห้าของเธอก็เป็นธรรมมีประมาณยิ่งปรากฏอยู่ กล่าวคือ สัทธินทรีย์ วิริยินทรีย์ สตินทรีย์ สมาธินทรีย์ ปัญญินทรีย์ ภิกขุนั้นเพราะเหตุที่อินทรีย์ทั้งห้าเหล่านี้เป็นธรรมมีประมาณอันยิ่ง จึงเป็นผู้ทิฏเถวธรรมเมสสังขาระปรินิพพายี ภิกขุทั้งหลาย อย่างนี้แล บุคคลผู้เป็นทิฏเถวธรรมเมสสังขาระปรินิพพายี ภิกขุทั้งหลาย บุคคลผู้เป็นกายสัพเพทาสสังขาระปรินิพพายีเป็นอย่างไร ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุในกรณีนี้เป็นผู้มีปกติตามเห็นความไม่งามในกาย เป็นผู้มีสัญญาว่าปฏิกูลในอาหาร มีสัญญาว่ามิใช่สิ่งน่ายินดีในโลกทั้งปวง มีปกติตามเห็นว่าไม่เที่ยงในสังขารทั้งปวง และมีมรณะสัญญาอันตั้งไว้ดีแล้วในภายใน เธออาศัยธรรมเป็นกำลังแห่งพระเสขะทั้งห้าเหล่านี้อยู่ คือศรัทธาพละ หิริพละ โอตตัปปะพละ วิริยะพละ ปัญญาพละ อินทรีย์ทั้งห้าเหล่านี้ของเธอเป็นธรรมมีกำลังอ่อนปรากฏอยู่ กล่าวคือ สัทธินทรีย์ วิริยินทรีย์ สตินทรีย์ สมาธินทรีย์ ปัญญินทรีย์ ภิกขุนั้นเพราะเหตุที่อินทรีย์ทั้งห้าเหล่านี้เป็นธรรมมีกำลังอ่อน จึงเป็นผู้กายสัพเพทาสสังขาระปรินิพพายี ภิกขุทั้งหลาย อย่างนี้แล บุคคลผู้เป็นกายสัพเพทาสสังขาระปรินิพพายี ภิกขุทั้งหลาย บุคคลผู้เป็นทิฏเถวธรรมเมอสังขาระปรินิพพายีเป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุในกรณีนี้เข้าถึงปฐมฌาน เข้าถึงทุติยฌาน เข้าถึงตติยฌาน เข้าถึงจตุตฌานแล้วแลอยู่ เธออาศัยธรรมเป็นกำลังแห่งพระเสขะทั้งห้าเหล่านี้อยู่ คือศรัทธาพละ หิริพละ โอตตัปปะพละ วิริยะพละ ปัญญาพละ อินทรีย์ทั้งห้าเหล่านี้ของเธอก็เป็นธรรมมีประมาณยิ่งปรากฏอยู่ กล่าวคือสัทธินทรีย์วิริยินทรีย์สตินทรีย์สมาธินทรีย์ปัญญินทรีย์ ภิกขุนั้นเพราะเหตุที่อินทรีย์ทั้งห้าเหล่านี้เป็นธรรมมีประมาณยิ่ง จึงเป็นผู้ทิฏเถวธรรมเมอสังขาระปรินิพพายี ภิกขุทั้งหลายอย่างนี้แลบุคคลผู้เป็นทิฏเถวธรรมเมอสังขาระปรินิพพายี ภิกขุทั้งหลายบุคคลผู้เป็นกายสัพเพทาอสังขาระปรินิพพายีเป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลายภิกขุในกรณีนี้เข้าถึงปฐมฌานเข้าถึงทุติยฌานเข้าถึงตติยฌานเข้าถึงจตุตฌานแล้วแลอยู่ เธออาศัยธรรมเป็นกำลังแห่งพระเสขะทั้งห้าเหล่านี้อยู่ คือศรัทธาพละหิริพละ โอตตัปปะพละวิริยะพละปัญญาพละ อินทรีย์ทั้งห้าเหล่านี้ของเธอเป็นธรรมมีกำลังอ่อนปรากฏอยู่ กล่าวคือสัทธินทรีย์วิริยินทรีย์สตินทรีย์สมาธินทรีย์ปัญญินทรีย์ ภิกขุนั้นเพราะเหตุที่อินทรีย์ทั้งห้าเหล่านี้เป็นธรรมมีกำลังอ่อน จึงเป็นผู้กายสัพเพทาอสังขาระปรินิพพายี ภิกขุทั้งหลายอย่างนี้แลบุคคลผู้เป็นกายสัพเพทาอสังขาระปรินิพพายี